มาแล้วครับของหวยงวดวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ แฟนคลับ เอฟ ซี ของวาซั่น ชาแนลนะครับมาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับ ก่อนที่จะไปดูชุดใหญ่มาดูเลขวิ่งก่อนครับเลขวิ่งนี้ แต่ละงวดไม่เคยพลาดนะครับใครชอบเลขวิ่งเลขเหนื่อยนะครับงวดนี้ เลขสี่เลขห้าเลขเจ็ดเลขแปดครับวงกลมนะครับกรอบสี่เหลี่ยม สี่ห้าแล้วก็แปดครับชอบจริงๆคือเลขสี่กับเลขห้านะครับ ใครชอบเลขวิ่งชอบประกบได้ได้เลยนะครับ ต่อไปวงมาชุดใหญ่นะครับบนล่างนะครับ เก้า สี่ ห้า เก้าครับแปด เก้า เจ็ด เก้าครับเจ็ด แปดนะครับสี่ ห้า เจ็ด สี่ สี่ แปด เจ็ด ห้า แปด ห้านะครับนี่คือชุดใหญ่เลยครับ ตัวที่ชอบที่สุดคือดอกจันนะครับพิกัดที่ดอกจันนะครับ อย่าลืมนะครับเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับ ถ้ามันมากเกินไปเราก็วกมาที่ตัวเน้นนะครับตัวเน้นนี่ คัดออกมาแล้วครับก็คือเน้นนะครับ งบน้อยนะครับเก้า สี่ ห้า เก้า สี่ แปด แปด ห้านะครับนี่คืองบน้อยนะครับ อย่าลืมนะครับเข้ามาแล้วชอบก็จัดขัดก็ผ่านก็ไม่ว่ากันนะครับนี่คือชุดใหญ่นะครับอันนี้คือหวยเป็นเลขศูนย์นะครับ ต่อไปเป็นสูตรเลขต่ำครับอันนี้คือเลขต่ำนะครับ วิ่งก็เหมือนเดิมนะครับเลขสี่เลขห้าเลขเจ็ดเลขแปดนะครับนี่คือ ชอบเลขวิ่งเลขเหนื่อยก็วิ่งได้เลยครับต่อมาบนล่างนะครับห้า สอง เจ็ด สอง สี่ สอง แปด สองนะครับ สี่ หนึ่ง หนึ่ง ห้า เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง แปดนะครับ ตัวเน้นคืออะไรครับเน้นนะครับงบน้อยนะครับก็คือ ห้า สอง แปด สอง เจ็ด หนึ่งนะครับ นี้คือ งวดวันที่ หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อย หกสิบหกนะครับนี่คือวาซั่น ชาแนลนะครับเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับ ขอให้แฟนคลับทุกท่านโชคดีเหมือนงวดที่ผ่านมางวดนี้หวัดดีครับ